อ่ะถึงวะ อ๋อโอเคสวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบผม Kra Prow อีกแล้วนะฮะเราก็มาอยู่กันในไม่ใช่ Game เรามาอยู่กันใน จะเรียกว่าไงดีครับ เรียกว่า Doi Kham challenge เลยกันนะฮะก็ Doi Kham เนี่ยก็ เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ Doi Kham นะครับ Doi Kham แท้นะฮะผลิตจากน้ำมะเขือเทศนะครับ สูงถึง 100% เลยทีเดียวมะเขือเทศล้วนๆเลยนะฮะไม่ใส่สารเจือปนอะไรนะครับ สรรพคุณนี่ก็ได้วิตามิน A แล้วก็วิตามิน C นะฮะต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ แต่มันก็มีประโยชน์นะแต่ว่า มันเป็นประเด็นที่ว่าจะว่าไงดีครับมันเป็นน้ำที่เขาว่า รสชาติแบบยอดแย่ นะฮะเข้าใจว่ายอดแย่ไหม <laughs> นั่นแหละก็คือยอดแย่แย่มากนะครับโอเคก็เราจะมารีวิวนะฮะ มารีวิว Doi Kham กันนะครับว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงนะฮะเตรียมหลอดไว้แล้ว Doi Kham นะครับ ผลิตในวันที่ไม่ใช่ดิควรบริโภคก่อนวันหมดอายุ หมดอายุวันที่14เดือน11 2015นะครับ2215นั่นแหละ ก็สามารถเก็บได้1ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับถ้าผมจะเก็บอันนี้ไว้สัก1ปีคงไม่ได้ทำรีวิวกินแดกกันพอดีนะฮะก็ กินเลยแล้วกันครับก็อ่ะไหนๆก็ไหนแล้วนะ แหมมีตั้ง200มิลลิลิตรนะครับโอ้มันกลับด้านดีขึ้นมากโอเค เรามารู้กัน นี่ทำใจเลยเนี่ยเห็นคนกินแบบหน้าตาแต่ละคนนี่แบบว่า กูไม่ไหวแล้วอ่ะ จะหมดไม่หมด คัน โอ้ย ถามว่าใส่หมวกทำไมนะครับหัวโล้นอยู่ไงเพิ่งไปบวชมาไม่นานมันก็เป็น skinhead แล้วล่ะนี่คิ้วยังไม่ค่อยขึ้นเลยไหมเนี่ยคิ้วขึ้นนิดเดียว ไม่ได้มาโชว์ตัวเองโอเค นะเจาะนะ นะครับ เอายัง เอายัง เอานะ เอานะดูนะ มันเข้ามาขายในเซเว่นได้ไงวะเนี่ย อร่อยนะครับ อร่อยมากต้องลองไปชิมดูเองว่ามันอร่อยแค่ไหนนะฮะ ดูจากหน้าผมก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหน อูมามิ <laughs> อูมามิ เคยแบบกัดฟันพูดไปว่า อูมามิอะไรเงี้ย มันยังไม่หมดอีกเหรอวะ ไม่หมดอีก ร้องไห้นะ โอเค อ้วกแตก กลิ่นมะเขือเทศไปออกปาก <laughs> ออกปากเลย โอ้ ลองไปกินดู แล้วจะรู้ว่ามัน อร่อยแค่ไหน นะครับ โอเค พอเหอะนะ แล้วก็ อยากจะถามด้วยว่าความรู้สึกที่คนที่เคยกินไอเนี่ย Doi Kham นะ ซื้อจากเซเว่นนะครับ 16 บาท ก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นรสชาติเป็นไง ใครที่เคยกินก็คอมเมนต์มาด้วยเลยกันนะ ผมจะไล่อ่านดูนะครับ ใครพิมพ์ว่าอร่อยนี่มีเรื่องกับผมแน่เลยเอ้ย มันแล้วแต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ กินไม่ได้เลยโอเค see you again นะเดย์เยเฮลแล้วเจอกัน เดี๋ยวก่อนจบแม่ กิน Doi Kham ทั้งที เปิดหน้าทั้งที นี่นะ